สวัสดีครับ beemotorpart ครับวันนี้มานำเสนอ น็อตเลดนะครับ น็อตเลดทอง กับ สีไทเทนะครับ ที่กำลังใส่มาแรงในตอนนี้เลยนะครับ มันจะเป็นน็อตชุดนะครับ จะมีหลายรุ่นด้วยกันมีเกือบทุกรุ่นครับแต่ถ้ารุ่นไหนไม่มีเราก็จะจัดให้นะครับ มีหมดนะครับสกูปปี้ MSX เว็บ125 ซูเมอร์นะครับ ส่วนน็อตตัวนี้ จะเป็นน็อตโช้คเวฟนะครับเป็นน็อตหัวสั้น ใส่กับน็อตโช้คเวฟนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นน็อตเพลานะครับเป็นน็อตหัวยาว ใส่เพลาหลังนะครับ แล้วก็จะมีเพลานะครับเพลาแกนจะเป็นสแตนเลสนะครับ หัวน็อตเพลาก็จะเป็น แบบนี้นะครับสีทอง เป็นเลสทองนะครับมีสีทองกับสีไทเทนะครับ มีเกือบทุกรุ่นเหมือนกันครับ MSX เว็บ125ลองโทรเข้ามาสอบถามครับถ้ารุ่นไหนไม่มีจะให้ช่าง จัดให้นะครับ อันนี้เป็นหางปลานะครับ หางปลาเวฟนะครับมี2สีด้วยกันเหมือนกันครับ เวฟก็ใส่ได้เกือบทุกรุ่นนะครับสแมสใส่ได้ครับ มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นมือลิง ยึด สายเบรกหลังนะครับ เวฟ ใส่ได้ครับ หรือรถที่เป็นดัมสามารถใส่ได้นะครับ ครับสวยงามครับ ครับกับ beemotorpart ครับส่งของไวได้ของชัวร์ครับ